สวัสดีครับทุกท่าน มีคอร์สสัมมนาออนไลน์ เดือนกุมภาพันธ์ 66 จะมานำเสนอกันนะครับสำหรับท่านที่สนใจ 7 ทิศทางสำคัญของแนวโน้มโลกในทศวรรษ 2020 เสาร์ที่ 18 กุมภาพันธ์ 66 18.30 ถึง 21.30 น. เป็นไลฟ์สด มีเพียงรอบเดียวเท่านั้นมีค่าใช้จ่าย และสำหรับท่านที่พลาด แต่ยังสนใจคอร์ส Great Reset and New Start 2020 ถึงล้างครั้งใหญ่สู่การเริ่มต้นใหม่ในทศวรรษ 2020 รอบเก็บตก เป็นไลฟ์สดมีรอบเดียวเท่านั้น เสาร์ที่ 4 มีนาคม 66 18.30 ถึง 21.30 น. สนใจสอบถามได้ที่ Line ID เสก9599 มีค่าใช้จ่าย ผู้ที่ต้องการร่วมสนับสนุนช่อง ArjarnSek 5.0 ทำได้ผ่าน 2 ช่องทางคือทางปุ่มขอบคุณ Super Thanks หรือผ่านทางบัญชีตามรูปนี้เท่านั้นนะครับ ต้องขอขอบคุณผู้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และสนับสนุนทุกท่านมาณที่นี้ สงครามในยูเครนนะครับ ระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยนะก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นสงครามที่จำกัดเขตนะเกิดขึ้นเป็นความขัดแย้งระหว่าง2ชาติเท่านั้นนะครับ ระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับ แต่เมื่อมีเนโต้นะครับเติมอาวุธยุทโธปกรณ์หนักๆเข้ามาอย่างที่ผ่านมานะครับ ก็เติมพวกอาวุธปืนใหญ่นะครับ เครื่องยิงขีปนาวุธนะครับ แล้วก็ยังมีอาวุธต่างๆที่เติมเข้ามารวมถึงงบประมาณนะทางการทหารที่ส่งเข้ามา หนุน ยูเครนนะครับให้สู้กับรัสเซียเนี่ย เราบอกว่าเดิมนะครับและสงครามมันจำกัดเขตนะจำกัดเรียกว่า2ฝ่ายระหว่างรัสเซียกับยูเครน แต่ครั้งนี้ดูเหมือนว่ามันจะขยายตัวออกไปนะเป็นการสู้รบระหว่างรัสเซียกับนะเนโต้นะครับที่เราเห็นนะครับ มันเนโต้เนี่ยจะบ่ายเบี่ยงยังไงก็แล้วแต่นะว่าการช่วยอาวุธอุปกรณ์แก่ทางยูเครนเนี่ยนะไม่ได้เป็นคู่ปฏิปักษ์โดยตรงกับรัสเซียนะเพียงแต่ว่าหนุนให้ยูเครนสามารถสู้รบกับรัสเซียได้เท่านั้นเนี่ย นะเพราะว่าสิ่งที่เรามองเห็นก็คือว่าเดิมนะคู่ของความขัดแย้งเนี่ยคือรัสเซียกับยูเครน นะแต่การที่ทางเนโต้เติมอาวุธเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับนับตั้งแต่พวกปืนใหญ่ นะปืนครกนะครับนะเครื่องยิงขีปนาวุธนะครับ อย่างไฮมานะครับอย่างปืนใหญ่นะ M777 อย่างเงี้ยนะครับนะแล้วก็มีพวกเครื่องยิงรถถังอย่างเงี้ยนะครับก่อนหน้านี้นะครับก็เรียกว่าอาวุธหนักละ ที่ล่าสุดเนี่ยนะที่เรามองเห็นนะครับยิ่งส่งนะอาวุธหนักเข้ามาที่พร้อมจะตะลุยกับรัสเซียได้เลยนั่นก็คือรถถังนะครับ ที่เติมเข้ามาอย่างทางเยอรมันนะครับก็อนุมัติส่งรถถังเรียวพาด2เข้ามา นะหลายสิบลำนะครับหรือจะเป็น นับเป็นร้อยคันก็ได้นะครับถ้ารวบรวมจากบรรดานะพันธมิตรทั้งหลายที่มีรถถังรุ่นนี้นะครับ นะรวมถึงทางด้านอังกฤษนะครับก็ส่งรถถังนะครับ Challenger 2 เข้ามานะเพราะฉะนั้นอาวุธหนักเหล่านี้แหละครับ นะถ้าทางเนโต้ปฏิเสธบอกว่าไม่ใช่คู่ขัดแย้งโดยตรงกับรัสเซียนะครับต้องการหนุนยูเครนเท่านั้นเติมอาวุธเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วอาวุธที่เติมเข้ามานี้หนักขึ้นเรื่อยๆนะครับรวมถึง เอบรัมนะ M1 นะครับของทางสหรัฐนะครับก็เติมเข้ามาด้วย นะเพราะฉะนั้นสงครามนี้จึงยืดเยื้อออกไป และดูเหมือนว่ามันไม่ใช่เป็นการสู้ระหว่างสองชาติละระหว่างรัสเซียกับยูเครนเท่านั้นนะครับ แต่ว่าดูเหมือนว่ายูเครนนะเปรียบเสมือนนะส่วนหนึ่งนะของเนโต้ไปแล้วเป็นสมรภูมิตัวแทนของเนโต้ไปแล้วนะมันปฏิเสธไม่ได้นะแม้ว่าเนโต้จะบ่ายเบี่ยงยังไงมันไม่ใช่คู่ขัดแย้งโดยตรง นะครับแต่การเติมอาวุธเข้ามานั่นหมายถึงอาวุธสังหารนะครับสังหารชีวิตของผู้คนนะของทหารรัสเซีย นะครับมันย่อมมีผลแน่นอนนะถ้ามองตามหลักของเจตนานะครับ และยิ่งหลังๆเนี่ยนะครับดูเหมือนว่าทางยูเครนจะร้องขออาวุธที่หนักขึ้นกว่านี้อีก ที่มีโอกาสได้ขยายวงของสงครามกว้างออกไปอีก นั่นก็คือขีปนาวุธพิสัยไกล นะครับรวมถึงเครื่องบินรบด้วยนะครับ ซึ่งทางยูเครนขอไป นะเพื่อจะสู้กับรัสเซียแล้วดูเหมือนว่าท่าทีอาจจะได้ด้วยสำหรับขีปนาวุธพิสัยไกลนะครับส่วนเครื่องบินรบก็ยังเป็นที่ถกประเด็นปัญหากันอยู่นะในกลุ่มประเทศสมาชิกเนโต้นะครับว่าจะส่ง เครื่องบินรบเข้าไปในยูเครนหรือไม่ซึ่งนั่นหมายถึงว่าการขยายตัวของสงคราม ไปหลายร้อยหรือเป็นพันกิโลเมตรมีสิทธิ์เกิดขึ้นได้นะครับในปี 2023 ถึง 2025 นี้ ว่าเนโต้จะบ่ายเบี่ยงยังไงเนี่ยถ้าดูจากการกระทำนะครับหรือกรรมหรือดูที่เจตนานั่นเอง นะที่ทำกับทางรัสเซียส่งอาวุธหนักเข้าไปเรื่อยๆนะครับนับตั้งแต่ปืนครก ปืนยิงต่อต้านรถถังนะครับขีปนาวุธนะเครื่องยิงขีปนาวุธ นะปืนใหญ่ต่างๆมาถึงรถถังอนาคตจะเป็นขีปนาวุธพิสัยไกลรวมถึงเครื่องบินรบเนี่ย ก็ชัดเจนนะครับนะมันเป็นการชัดเจนนะครับ แม้เนโต้จะบ่ายเบี่ยงก็แล้วแต่นะการกระทำกรรมนั้นกับรัสเซียก็ชัดเจนนะครับเพราะดูที่เจตนาเป็นสำคัญนั่นเองเพราะการส่งอาวุธยุทโธปกรณ์เข้าไปเป็นการสนับสนุนนะครับในการทำลายล้างนะครับนะทหารของรัสเซียอย่างแน่นอนนะครับปฏิเสธไม่ได้นะเพราะฉะนั้นจะกล่าวว่ายังไงบ่ายเบี่ยงไงกรรมนี้ มันเป็นกรรมของรัสเซียกับเนโต้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ